สวัสดีตอนเย็นครับผม300กับ33วันแล้วครับเก็บไข่กันดีกว่าครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 34,35,36 37,38,39 40 41,42 43,44 45,46,47 48 49 50 51 52ี3 54 55 5้5ห58 59 60 61 62 63 64 65 6กสิบ8 6 9 70 71,72 73,74 75 76 77 78,79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90โอเคครับผมวันนี้ได้90ฟองครับผม ไว้ามาจับไข่ด้วยกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ